วันนี้เทปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของน้ำหอมแบรนด์เก่าแบรนด์หนึ่งนะคะของอังกฤษนั่นคือ Penhaligon's ค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะหลายท่านเนี่ยที่ได้ติดตามนะคะก็คงจะทราบกันดีว่านี่คือน้ำหอมหนึ่งในแบรนด์โปรดที่ฉันชอบมากแล้วฉันก็ได้ลอง research นะคะว่ามียูทูบเบอร์คนไทยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะอะนะคะก็ลอง search กันได้คำว่า Penhaligon's นะนะคะมีมีไม่เยอะนะคะที่ได้รีวิวน้ำหอมยี่ห้อนี้เพื่อนๆค่ะแต่วันนี้เนี่ยเราจัดให้สำหรับ เอฟ ซี นะคะผู้รักน้ำหอมอีกครั้งนะคะ Penhaligon's เนี่ยเริ่มต้นนะคะโดยมิสเตอร์วิลเลียม Penhaligon ซึ่งได้เดินทางมาจากทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษคอร์นวอลล์นะคะมาเปิด ร้านนะคะเปิด barber ซึ่งอยู่ติดกับ อ่างอาบน้ำนะคะสาธารณะสมัยก่อนเนี่ยในยุคของ Victorian Time เนี่ยเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากสำหรับประชาชนนะคะคนคนในอังกฤษเนี่ยเขาก็จะนิยมไปสถานที่ที่เป็นที่อาบน้ำสาธารณะนะคะฮามามอ่ะเพื่อนๆนะคะตาม วัฒนธรรมนะคะตามเอ่อการได้รับ ความนิยมของคนยุคนั้นนะคะ กลิ่นแรกที่วิลเลียมเพนเฮลิกันทำออกมานั่นก็คือ Hammam Bouquet นะคะใครที่รู้จักฮามามจากเอ่อ Turkish Bath อะ Turkish Bath มันนะคะประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะคะเป็นวัฒนธรรมทางฝั่งเอ่อ Middle East เอ่อแอฟริกาเหนือเนี่ยเวลาเดินทางสมัยก่อนเนี่ยเวลาตอนที่ก่อนโควิดนะคะที่ฉันเดินทางไปก็จะเจอบ่อยนะคะสำหรับฮามามอ่างอาบน้ำ สถานที่อาบน้ำสาธารณะนะคะวันนี้ท่านผู้ชมขาเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตัวไหนที่ฉันชอบและสาเหตุอะไรทำไมฉันถึงชอบ Penhaligon นะคะฉันเชื่อว่า Penhaligon แฟนเนี่ยที่ชอบ Penhaligon เนี่ยเป็นเพราะว่าด้วยความที่ นอกเหนือจากเรื่องเล่าเรื่องราวนะคะแล้วก็แบรนด์ซึ่งเป็นมันเป็นหนึ่งในแบรนด์เก่านะคะของอังกฤษนั่นก็คือการดีไซน์ขวดนะคะซึ่งมีรูปทรงที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เพื่อนๆค่ะนะคะเป็นรูปทรงซึ่งมันเป็นขวดแก้วเพื่อนๆแล้วก็ดูแพงตรงจุกแบบนี้นะคะซึ่งมันเก๋มากอ่ะอืมดูดิ เราหลงไหล Penhaligon เพราะว่าขวดนะคะ แล้วมันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะซึ่งเป็นรุ่น Portrait อ่ะอืมแล้วก็จะเป็นหัวขวดแบบหัวสัตว์ก็มีแต่ว่าไอ้รุ่นนั้น ฉันไม่ชอบไม่ได้สะดุดตามันไม่มันไม่ใช่คอลเลกชันที่ฉันชอบคือชอบหัวแบบนี้เพื่อนๆค่ะอ่ะ นะคะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวไหนที่ฉันชอบมากที่สุดนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆค่ะดูขนาดแค่กล่องสิ กล่องเขามาส่งถึงอ่ะ เวลาเราซื้อของเนี่ยซื้อน้ำหอมเนี่ยฉันก็จะให้ใส่กล่องมาทุกครั้งอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ทิ้งไปแล้วก็มีด้วยความเก๋นะคะก็ เปิดออกมาจุ๊บ มันเป็นแม่เหล็กเธอจ๋า กล่องยังดูแพงเลยอ่ะ ชอบโลโก้ค่ะมี Royal Warrant ด้วยนะคะตรา อืมข้างในก็จะเป็น sample นะคะซึ่งซึ่งเวลาในการซื้อแต่ละครั้งเนี้ยก็คือ คุณสามารถได้ฟรี sample นะคะเพื่อนๆค่ะขอ sample ฟรีดังนั้นดิฉันเป็นเอ่อลูกค้า Penhaligon's หลายขวดมากก็เลยมี sample เยอะมากค่ะ อ่ะกลิ่นที่ฉันชอบมากที่สุดนะคะแล้วก็ให้เป็นกลิ่นของกลิ่นคุณหนู ยู เค ประจำตัวเลยนะคะที่ที่เวลามี feel คุณหนูนะก็จะใช้ กลิ่นนี้ค่ะ Orange Blossom นะคะเป็นกลิ่นดอกส้มนะคะสวมชุดเจ้าสาวขาวบริสุทธิ์นะคะ อืมดูขวดสิเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ชอบเก๋ตรงที่มันมีโบตรงนี้นะคะ ขวดใหญ่ๆเนี่ยเราจะ ใช้ที่บ้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดออกมาจุกออกมาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะดู อุ้ยหอมมากเธอ กลิ่นดอกส้มนี่คือยืนหนึ่งสุดๆรู้ไหมว่ามันเป็น Eau de Toilette นะคะเพื่อนๆแต่ว่า กลิ่นแม่งโคตรติดทนเลยเอาจริงๆนะเออมันเป็น อี ดี ที แต่ว่ากลิ่นเป็นเป็นแบรนด์ที่ อี ดี ที แม่งติดโคตรทนทนทั้งวันนี่คือจริงๆเพื่อนๆขนาดแชมหลับตื่นมายังได้กลิ่นเลยอะเออ คือนะคะคือแบบว่าสุดยอดอะเออเราก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแม่งกลิ่นแม่งโคตรทนเลยใช้ดีดีกว่าอี Jo Malone อีก Jo Malone เนี่ยแชมชอบแชมเป็นแฟน Jo Malone นะคะแต่ว่า มันกลิ่นมันไม่ได้ทนกลิ่น Jo Malone เนี่ยมันมันหอมแบบว่าหอมและมุนนีแต่กลิ่นมัน ใครที่เคยใช้ Jo Malone ก็คงจะทราบเป็นดีกลิ่นมันไม่ได้ทนนะคะแต่อีกลิ่น Penhaligon's เนี่ยแม่งอีป้าเพนเนี่ยทนทนนะคะ ดูเป็นผู้รักมากดีมากเธอจ๋า กลิ่นดอกส้มเนี่ยมีความเป็นละมุนละไมละม่อมละเมียดละแม่มเลยนะคะนึกถึงเป็น เจ้าสาวขาวบริสุทธิ์อะไรแบบเนี้ยใช้ในงานแต่งได้เพื่อนๆค่ะนะคะแต่ก็ มันดีกว่าแบรนด์หนึ่งเออแบรนด์หนึ่งเนี่ยซึ่งตอนนั้นชัมบ้าเหมือนกันเป็นแบรนด์เก่าของอังกฤษซึ่งเป็นเก่าที่สุดก็เป็น Forest London สุดท้ายพอใช้ใช้ไปแม่งมันกลิ่นเป็นน้ำหอมผีอะเออแต่ก็คือสะสมไงเออนะคะ Forest Forest แต่ Forest บางตัวฉันมองว่า Forest London เนี่ยมันเหมาะกับผู้ชายมากกว่าส่วน Penhaligon's เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงส่วนสำหรับ Creed ล่ะคะดิฉันไม่ใช่สาวก Creed เพราะว่าไม่ชอบขวดนะคะแล้วก็กลิ่นแต่บางตัวที่ได้ไปลองมาก็คือไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่เรามองว่ามันมีความเป็นอาหรับอาหรับอะไรแบบเนี้ยนะคะมันไม่เหมือนกับ Penhaligon's ซึ่งมีความเป็นอังกฤษอังกฤษสำหรับตัวที่สองของ Penhaligon's ที่ฉันชอบ มากๆ นั่นก็คือ P N I F นะคะ P N I F เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆขาดูดิดิฉันใช้จริงแบบว่าหลุดหมดแล้วนะคะ ตัว Royal Warrant แล้วก็ตัวคำว่า P N I F เพื่อนๆ เพราะว่าเรายัดใส่กระเป๋าอะไรแบบเนี้ยเออแล้วเวลามันโดนครีมล้างมงล้างมือเนี่ยมันก็ลอกออกนะคะ นี่แหละคือกลิ่นหอมมากเพื่อนๆดูขนาดขวดเล็กกระทัดรัดแชมก็จะมีขวดเล็กนะเวลาไปไหนมาไหนก็จะพกใส่กระเป๋านะเดินทางไปกระเป๋ากระเป๋าสะพายกระเป๋าเล็กๆอ่ะอืม ก็ อ่ะดูค่ะ ดีดูดิเลอะมากแม่ใช้จริงจ้า พอเปิดออกมาเพื่อนๆกลิ่นมันมีความเป็น กุหลาบ กลิ่นมันมี มันมีส่วนผสมของกุหลาบแต่ว่าสำหรับแชมอะ แล้วมันมีความหวานหวานแบบลิ้นจี่ด้วยเออหวานแบบลิ้นจี่ลิ้นจี่สดเลยลิ้นจี่จักรพรรดิลิ้นจี่เม็ดเป้งๆเลยจ้ะ แต่ว่าส่วนผสมของมันเนี่ยมันมีกุหลาบนะคะกุหลาบยืนหนึ่งเราเป็นคนชอบกุหลาบอะเพื่อนๆนะคะใครที่เป็นสาวกกุหลาบเนี่ยนอกเหนือจาก Jo Malone โจกุหลาบ Red Rose ของ Jo Malone เนี่ยปังปุริเย่มากนะคะแล้วก็ของ Forest เนี่ยกุหลาบ White White Rose เนี่ยนะคะกุหลาบขาวของ Forest ก็เลย Marilyn Monroe ก็ใช้นะคะยี่ห้อ Forest กุหลาบ Forest แต่อย่าไปเอาตัวอื่นของ Forest นะคะน้ำหอมผีเลยบางตัว ต้องดูด้วย โอ้ยหอมมากเนี่ยเออแต่ว่ามันอันเนี้ยมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่กลิ่นคุณหนูมันกลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนสาวสุกงอมแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะสำหรับสาวที่ชอบกลิ่นกุหลาบเดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมารีวิวกุหลาบตัวไหนปังปุริเย่สุดนะคะ อ่ะโอเคแล้วแล้วนอกเหนือจาก P N I F ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีกุหลาบของมันต่างหากนะคะ Penhaligon's Elizabethan Rose นะคะเป็นกุหลาบนะคะ Elizabethan นะจ๊ะอ่ะให้ดูอันนี้ยังไม่ได้แกะเลย เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาแกะดู เปิดให้ดูให้ดูให้เห็น ชอบมาก ดูค่ะ ดูขวดสิเก๋มากดูดิ <laughs> น่ารักอ่ะน่ารักเนาะ น่ารักไหมคะ ขวดเล็กน่ารักทันสมัยกระจุกกระจิก อันนี้เป็น อี ดี พี นะคะเพื่อนๆ ดูมีความแพงมากเพื่อนๆกลิ่นเนี่ยกลิ่นสุดยอดเลยค่ะที่ชอบกุหลาบอะนะ อืม อืม กุหลาบละมุนนี แต่พีนีฟเลิศกว่าพีนีฟเลิศกว่า พีนีฟหวานกว่านะคะ เป็นกุหลาบที่ ที่ไม่ใช่สายแชมไม่ชอบ Elizabethan Rose บางคนเนี่ยเขาชอบนะคะ แต่ว่าสำหรับแชม Elizabethan Rose เนี่ย ถ้าเทียบกับ Jo Malone แล้ว Red Rose ของ Jo Malone เนี่ย หอมกว่าตัวนี้นะคะ ถ้าใครเป็นสายกุหลาบนะ มีความโบราณโบราณนะอืม มีความกลิ่นโบราณนะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะนะคะ Caesonia นะคะ ของ Penhaligon นะ มีความเป็น cardamom นะคะ เพื่อนๆค่ะ เบอร์กามอตแล้วก็กลิ่นของพืชสมุนไพรนะคะท่านผู้ชมนี่ Caesonia เนี่ยนะคะ ตัวนี้ เอ่อเปิดตัวนะคะในปี สองพันสิบ นะคะเพื่อนๆ top note ของเขา cardamom bergamot นะคะ coriander นะคะผักชีแล้วก็ orange ส้มนะคะ ส่วน middle note ของเขาก็มี ginger lavender nutmeg pepper นะคะ cumin ก็มีนะจ๊ะ แล้วก็ base note ของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกไม้กฤษณะนะคะ sandalwood แล้วก็เอ่อ vetiver หญ้าแฝกนะคะ เพื่อนๆค่ะหญ้าแฝกหญ้าแพรกอะไรก็เรียกไม่ถูกอะค่ะนะคะอ่ะแล้วก็มี amber ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะ คือเป็นกลิ่นที่แบบว่าสดใสสบายๆนะคะ เหมาะสำหรับคนเป็นหวัดอะไรแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆกลิ่นแบบว่า กลิ่นแบบว่าเหมือนไปเดินกลาง เขาใหญ่อะไรแบบเนี้ย บรรยายไม่ถูกบอกไปเดินเขาใหญ่ หรือว่าไปเดินในนะคะ โครงการหลวงอะไรแบบเนี้ย นะคะ ผักพืชผักสมุนไพรเออ Caesonia เนี่ยนะคะ เป็นกลิ่นโปรดของแชมอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาเธอจ๋า ต่อมากลิ่นสุดท้ายเลยที่ ที่ใช้ก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ Sartorial นะคะ เป็น อี ดี ที Sartorial เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นผู้ชายเลยค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าน้ำหอมเนี่ยมันมันแล้วแต่คนชอบนะเพื่อนๆ เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าอูจะต้องมาจำกัดเพศจำกัดวัยจำกัดอายุ คุณจะต้องเลือกน้ำหอมตามกลิ่นที่คุณคิดว่ามันคือบุคลิกของคุณนะคะ ต่อให้เป็นน้ำหอมผู้ชายก็เถอะผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ อืม เนี่ยมีความเป็น gentleman เป็นมีความเป็น กลิ่นเป็นแบบว่า ผู้ชายผู้ชายมาก กลิ่นเหมือนว่า เออป่าป่าอะไรแบบเนี้ย กลิ่น กลิ่นเศรษฐีค่ะ กลิ่นนี้นะคะ Sartorial เป็นกลิ่นเศรษฐีเศรษฐีค่ะ เศรษฐีนีก็ใช้ได้ดีใช้ได้ใช้ดีนะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะนะคะ Castel นะคะ ก็จะถ้าจะอธิบายก็ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพราะว่า ฉันฉันไม่อยากแกะหมดนะคะ แต่เราจะอธิบายให้ให้เพื่อนๆฟังว่ามันจะมีความเป็นกลิ่นของดอกส้มด้วยนะคะ แต่แต่ถ้าเทียบกับไอ้เจ้าตัว Orange Blossom เนี่ยนะคะ มัน มันตัวนี้ปุ๊บ Orange Blossom เนี่ยมันจะมีความ มันจะมีความ simple มากกว่า มันจะมีความส้มมากกว่า มันจะหวานสำหรับผู้หญิงสำหรับคุณหนู แต่ตัวเนี้ยเป็นยูนิเซ็กนะคะ ตัวนี้มันจะมันจะมีความซับซ้อนมากกว่าเป็นยูนิเซ็กอืม อย่างที่บอกนะคะว่าน้ำหอมเนี่ยดูได้เวลาคุณดูรีวิวเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะต้องลองของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่ไปลองที่ช็อปนะคะ ฉีดฉีดดูก่อนนะคะ หรือว่าคุณจะซื้อสั่ง sample มาก็ได้ แล้วก็ดูนะคะ ผลว่าเฮ้ยมันฉีดไปแล้วมันติดกับผิวเรานานได้เท่าไหร่ เพราะว่าบางตัวเนี่ยคือซื้อมาแล้วบ้งค่ะนะคะ กับการที่ไปฉีดฉีดจริงกับใช้จริงมันมันต่างกันนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กับการดูรีวิวเหมือนกันมันก็ต่างกัน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโจทย์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อย่าง Gucci Bamboo อย่างเนี้ยแต่ก่อนฉันเคยชอบตอนที่ไปลองฉีด เคยไปเจอครั้งแรกอยู่ใน magazine อะตอนที่มันเปิดตัวออกมาครั้งแรก แต่พอมาซื้อมาจริง ๆ แม่ใช้ได้นิดเดียวเอาไปใช้ฉีดห้องน้ำได้ค่ะ เพราะว่า เออ มัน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  มันไม่เหมือนกับตอนที่เราลองครั้งแรก มันจะเป็น first impression แต่พอใช้จริงเนี่ยมันเราจะรู้ตัวเราว่าเออตัวไหนกลิ่นไหนเนี่ยมันเหมาะกับตัวเรามากที่สุดนะคะนั่นแหละตอบโจทย์ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าค่ะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ละเรานอกเหนือจากนั้นก็คือ Penhaligon's เขาก็ทำผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ สบู่เหลว สบู่อาบน้ำครีมทาผิวนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ลิปบาล์มนะคะของ Penhaligon's กลิ่นนะคะหอมๆของ ของผลิตภัณฑ์นะคะ อันอย่างเนี้ยก็เป็นกุหลาบนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้มาแค่นี้แหละนะจ๊ะมารีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าฉันจะมารีวิวอะไร แต่วันนี้ก็คือหนึ่งในคอลเลกชันที่ฉันใช้จริงนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นโปรดของแชมจริงๆ Orange Blossom ค่ะ กลิ่นยืนหนึ่งเท่านั้นค่ะสำหรับคุณหนู ยู เค นะคะ วันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ ใครอยากให้รีวิวอะไร คอมเมนต์กันมาได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ